เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง REVERB Day นะครับ ก็มาอยู่กับเกม Minecraft PE เวอร์ชัน 1.16 นะครับผม ก็เรามี add-on เลยนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยมีอย่างนี้เจ็บ เรามี add-on เลยนะ คือ add-on Animal Block นะครับผม ก็เป็น add-on แบบ เป็นสัตว์อะสัตว์เลี้ยง นี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเหลืองๆนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ คือ EP นี้เราจะไม่ทำอะไรมันนะครับจำมันไว้จำมันไว้จำมันไว้ คือมันมีทั่วแมปอะ เผื่อผมก็พูดแค่นั้นเอง ก็ เราหาทำเลสร้างบ้านดีกว่า ทำเลสร้างบ้าน ก็ไปดิ อ๋อ กดผิด ไปก่อน คือเราต้องรีบตัดต้นไม้เลยนะ คือ อคติอะผมอะต้องรีบตัดต้นไม้ก่อน โอเค ไป ไป ป๊อก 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 เสียต้นไม้ไง เสียต้นไม้ไง ทุกคนก็ช่วยผมหน่อยนะครับว่าผมอยากแคสเกมในเรื่องอ่ะ แต่ว่ามันติดอยู่หนึ่งอย่างคือ เสียงอ่ะ เสียงมันไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่เสียงมันมี เสียงมันไม่มีอ่ะ ถ้าเกิดว่าผมเอาคลิปนี้ลง นะครับ ถ้าเกิดผมเอาคลิปนี้ลงแล้วเสียงในเกมมันหาย มันไม่มีก็ขออภัยทีนะครับ เพราะว่า เป็นอย่างนี้จริงๆ คือมันเป็นอะไรเพราะอะไร เพราะอะไร เป็นอะไรไม่รู้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้ผม หิวน้ำมาก มีวัวด้วย มีวัววูด้วย ไป กดไป ใครอยากเห็นผมเล่นซีรีส์นี้อีกก็คอมเมนต์ได้นะ กดไลค์ด้วย Subscribe ด้วย Subscribe อ่ะ ตัวแดงๆอ่ะ เห็นไหม ตัวแดงๆ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ มีเอเมอรัล มีเอเมอรัลนะ มันมีทุกอันอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ นั่นไง redstone นู่น ตัวแดงๆนั่น ตอนนี้ก็หาที่ทำเลดีกว่าทุกคน อุ้ย ผมไม่ได้ใส่ seed หรือใส่อะไรเลยนะ ใส่อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ซีนสีอะไรสักอย่างแหละ ผมไม่ได้ใส่มาเลยนะ อย่าเข้าใจผมผิด ไม่ได้ใส่อะไรมาเลย ตอนนี้ก็ขอหาทำเลสร้างบ้านก่อน แป๊บเดียว แป๊บเดียว หาก่อน โอเคทุกคน ผมก็ได้ทำเลได้แล้วนะ ผมได้ทำเลละ ตรงเนี้ย อุ้ย มันแหลกว่ะ เฮ้ย อุ้ย มันแหลกอะไรกันครับเนี่ย มันแหลกแบบนี้ไหมครับ มันแหลกด้วยว่ะ นี่ผมจะตรงนี้เลย เนี่ย มีหมาด้วย เนี่ย ตรงนี้เลย ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม นู่น นู่นอ่ะ ผมจะไปตรงนู้นนะครับ ก็ ขอสร้างบ้านก่อน ใจเย็นๆ เราจะเล่นไหมครับ เรากี่พีดีกว่าครับ คนอยากให้ผมเล่นกี่พีครับ ก็ EP นี้เราจะมาสร้างบ้านนะครับ ถ้าเห็นแต่ อุ้ย อุ้ย พี่ อุ้ย ทำไมพี่สร้างบ้านอ่ะ อุ้ย ทำไมพี่สร้างบ้าน EP แรกครับ ใจเย็นๆหน่อยวัยรุ่น เราต้องไม่ร้อนดิ ไป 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 โอเค สร้างไม้นะ เอาเรื่อยๆเลย ไป let's go หมด โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไม้มันหมดเร็วมาก คือตรงนี้มัน อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก คือมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากครับทุกคน เอาจริงๆนะ โคตรเยอะเลย ถ้าไม้มันไม่ใช่สีเดียวกันก็ขออภัยด้วยนะ คือมัน ผมไม่ได้มีเวลาเล่นทั้งเกะทั้งวันไง ถ้าเกิดว่าทุกคนมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนี่ผม ทั้งวันก็ยังได้ จริงๆ โอเค ก็เจอน้อนแล้วนะ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกับน้อนหน่อย Minecraft ที่ผมเล่นนี่คือ Minecraft Pe 1.16 นะผมบอกไปยัง ไม่รู้ว่ะ ผมเป็นคนขี้ลืมง่ายด้วย จริงๆ ถ้าเกิดผมสร้างขัดหูขัดตาอะไรก็ขออภัยนะ คือช่วงแรกๆผมจะทำแบบนี้แหละ มีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อน แต่ผมก็พยายามมันดีๆไง คือแบบ มันตกอะไรนักหนาวะ ตรงเนี้ย โอเค ตรงเนี้ย ดูสร้างไม่ใหญ่มากนะ โอเค ไป เริ่ม โอเค เราได้ส่วนโครงละ บ้านเล็กๆ เอ้ย พี่ทำไมบ้านพี่เล็กจังเลย ใจเย็นวัยรุ่น เดี๋ยวผมจะมาทำนอกรอบไง ผมจะมาทำนอกรอบก่อน เดี๋ยวจะสร้างแบบใหญ่โตอลังการมากกว่านี้มันชิบหายนะครับ ตายพอดีอะทุกคน คือเราต้องไม่รีบนะ แต่ของเรานี่ถ้าทางมาธรรมะสายกลางมันไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ธรรมะเหมือนกัน ไปต่อ พูดอะไรกูวะ โอเคครับ ถ้ามีคำหยาบมากมายขออภัยนะ เอ็มล่อ ไอตัวนี้อย่ามาดี น้อน น้อนน่ะ ล่อหน้าล่อตา ไม่ไหวละ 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 ขอบครับ ผมแคปไว้เลย ไปปกภาพ ไป อุ้ย ไดมอนด์ ช่างมันโหอเอ็มล่อป้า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  ป้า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  เหนื่อย โอเค ปังประตูโอ้โหประตูโคตรไฮเทคแล้วทุกคนดูประตูผมดีโอ้โหใครที่ไหนเขาทำกัน นะผมมาคนแรกหรือเปล่า มันต้องมีบ้างอะเดี๋ยวผมจะไปหาประตูมันดีๆกว่านี้นะ ทำไว้ก่อนเดี๋ยวนอกรอบค่อยมาทำ นอกรอบผมจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากสร้างบ้านอย่างเดียว พูดจริงๆผมไม่เคยทำผมไม่ทำเลยนะ อุ้ยเสียงอะไรวะ ปะก่อน เราต้องมีอาหารเตรียมด้วยเราต้องมีอาหาร มันจะมืดแล้วทุกคนมันผมไม่มีนี่เลย ไฟ ผมต้องไปหาละนุ่น ต้องขุดก่อนต้องรีบผมต้องรีบตรงนี้มันดีมาก มันดีที่หินนะทุกคน คือมันดีตรงที่มันมีหินนะทุกคน สร้างเตาเผาได้นิดเดียวเอง เกม Minecraft นะครับก็ อย่าลืมเพิ่มเสียงทุยเพิ่มแสงอย่าลืมเพิ่มแสงกันนะ ใครว่าผมแบบ แคชเกมดีที่สุดในจักรวาล แล้วเราก็คราฟ เตาผิงมา เตาเผาใช่ไหม อะไรของผมวะ นี่ตรงนี้ โอเค ใส่ไป แล้วก็นี่ไง ต้นไม้ ขอประโยชน์หน่อย ขอประโยชน์จากต้นไม้ทุกคน คือผมจะทำมันดีกว่านี้นะอันนี้มันแบบ ไม่สวยอ่ะทุกคนดูดิ ใครดูก็ไม่สวย เนาะคนดูก็ไม่สวย มากินหน่อย ขอมากินหน่อย โอเค อะไรของกูวะ คือตรงนี้ผมจะเอา ไม้มาเผาก่อน มันเป็นกลายเป็นถ่านใช่ไหม มันต้องเป็นถ่านเหรอมันเผาไม่ได้วะ จริงดิ ไม้เผาไม่ได้เหรอ กูโง่แล้วไอ้เหี้ย มันต้องเผาได้ใช่หรอ แสบตาเลยมึง ไม่ได้เราไม่รีบเราสร้างบ้านได้ละ เราจะไม่รีบ ต่อกันเลย ป้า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  เหนื่อยป้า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  ปั๊บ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  พอละเหนื่อย โอเค โอ้เหนื่อยจัดอะทุกคน ใครทำกับผมบ้างเหนื่อยนะอย่าทำ โอเค อุ้ยตกใจอะไร เห็นแมงมุมไหม เราจะไม่ยุ่งกับมัน โอเค เจอซอมบี้ว่ะทุกคน ขอฟาดหน่อยดิ ขอ สักป้าไหมสักป้าไหมไอสัตว์มาดิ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 ผมไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะเออผมไม่ มันติดอะไรวะเนี่ย ทุบไปทุบไป ไม่มีถ่านทุกคนถ่านทำยังไงวะ มันต้องเผาไม้ใช่เหรอ เชี่ยหรือว่ากูโดนหลอกอะไรกันครับเนี่ย มันเผากันยังไงวะ ผมยังเครื่องใจอยู่วะมันต้องเผาได้ดิเออ อะไรของกู อ๋อ ผมว่ามันต้องเผาได้ ผมเชื่อ ในตัวผมเออในตัวผม เชี่ยไม่เผาได้เลย ทำยังไงวะ เฮ้ยมันต้องเผาได้ดี ไม่ครับ ในโกงคนทั้งประเทศ ทั้งโลกดีวะ เล่นเกมนายมันเผาไม้ไม่ได้วะ อย่าว่าผมโง่นะผมไม่รู้จริงๆ จริงๆเนี่ย อุ้ยอุ้ยตกใจ creeper เอาดิคุณจะซัดกับผมวะ เร็วไปชาติอ่ะเอาดิเอาดิเอา โอเคไม่มี โอเคไม่มีเก็บก่อน ของดีอย่างนี้ต้องเก็บ ทรายแหละ ทรายในเผาเป็นกระจกเลยผมจะตกแต่งมันเป็นกระจกไงเออ ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมจะทำนอกรอบ ทันทำถ้าไม่ทันก็โอเคช่างมัน ว่า EP 2 ผมน่าจะไปขุดเหมืองนะครับ ขุดนั่นแหละถ้ำเมื่อกี้แหละโอเค สำหรับ EP นี้เราจะไปแบบมืดๆไม่ได้เออเราจะจบแบบมืดๆไม่ได้เราต้อง จบตอนเช้าดีกว่า ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ มันเวลาน้อยหรืออะไรนะครับ หรือว่าผมตายไปนะครับผมอาจจะไปเกิดตรงไหนไม่รู้อะสร้างบ้านใหม่เลยดีกว่าอย่างนั้นอะ มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมาก อุ้ย บ้าเปล่าฮะไอ้รอบมึงบ้าเปล่ามึงไปตีพวกนั้นอะ หรือว่าอะไร เดี๋ยวผมจะสร้าง เสียงมาหน้าบ้านละ เดี๋ยวโด คุณต้องการอะไรจากผมอะ ออกไปไกลๆหน่อยได้ไหม โอ้โห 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 โนเลย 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 ผมไม่เปิด ไม่เปิด จ้างกูดิ ถ้าจ้างกูเปิดอะสัก 3,000 นะ 3,000 โอเคไหมน้อง น้องไม่ตอบผม ไม่เปิด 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 เฮียมันต้องมีสมุดครับอะ เอาละครับทุกคนสำหรับเกม Minecraft PE เวอร์ชัน 1.16 นะครับ แล้วก็ แอดออน Animal Block นะครับ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ EP 1 แล้วก็ทำตามสำเร็จหรือเปล่า ไม่รู้ นิดเดียว เฮ้ย เช้าอ่ะเห็นไหม เช้า โอเค ผมว่าผมทำตามสัญญานะ มันเช้าพอดี โอเค ก็ต่อ EP 2 แล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ก็ไปก่อนแล้วครับ บายจ้า ปิ้ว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 